วันอาทิตย์เจ็ดวันนี้ถือว่าดวงแข็งดวงดี ดวงเปิดนะคะ อนาคตสดใสในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้บริวารเพิ่มได้หน้าที่เพิ่มหรือได้ตำแหน่งใหม่นะคะ การงานสดใสนะคะ แต่ปลายสัปดาห์ระวังความขัดแย้งในสายงานนะคะทำงานอย่างมีความสุขในต้นสัปดาห์ โดยเฉพาะวันที่ สามสิบเอ็ด จะได้เงิน ได้เงินจากการลงทุน ได้เงินจากหน้าที่การงาน ได้เงินส่วนแบ่งต่างๆที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วนะคะ ส่วนวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ เซนคุณบ้านเลขที่เป็นสื่อนำโชคเลขหน้าไพ่หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสามมีโชคค่ะ จากเซนคุณหรือบ้านเลขที่ให้โชคนะคะหนึ่งเจ็ดสามเลขหน้าไพ่มีโชคมีลาภนะคะ โชคลาภอยู่ในกำมือคุณแล้ว ลูกหลานบริวารที่อยู่ห่างไกลจะกลับมาหา หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางกับคนรักคนในครอบครัวไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน ไปริมแม่น้ำหาของอร่อยกินหรือไปชมนะคะ หรือว่าช่วงนี้กำลังตกแต่งนะคะทำบ้านให้สวยงาม มีโอกาสเงินเข้าบ้าน มีเงินมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ การซื้อการขายราบรื่นนะคะ วันที่ดีของคุณนะคะสามสิบเอ็ดสิงหา วันที่หนึ่งวันที่สองจะโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน วันที่สามระวังปวดเหงือกปวดฟันปวดท้อง ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าดื้ออย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ วันที่สี่ที่ห้าดีค่ะ จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือใครทำเรื่องกู้จะซื้อบ้านใหม่ หรือกู้หรือขายบ้านซื้อบ้านนะคะสำเร็จจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ในวันที่ หก กันยายนระวังความขัดแย้งในเรื่องของหน้าที่การงานอ่ะโอ้โห ถือว่าดวงเนี่ยแบบพอเข้าสู่เดือนกันยายนถือว่าการเงินปังมาก การเงินทุกอย่างลื่นไหล นะคะ การงานสามารถโฟกัสได้หรือได้งานใหญ่ได้ใช้ความสามารถเต็มที่ ลูกหลานบริวารให้ความเคารพเกรงใจ ความรักดีค่ะ คนโสดจะได้พบรัก ได้เจอคนที่คุณรอคอยหรือเจอรักนะคะ คนที่มียศมีเกียรตินะคะ มีหน้ามีตาในสังคมหรือเจอคนในเครื่องแบบจ้ะ ส่วนหน้าที่การงานของคนรักคู่ครอง ถ้าคุณมีคู่ครองอยู่แล้ว ถือว่างานเขาสำเร็จ ดวงเขาจะโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานทำอะไรก็ราบรื่นง่ายไปหมดนะคะ ถือว่าดวงดวงดีสุดๆ ส่วนสุขภาพระวังในเรื่องของนะคะ หัวเข่า ภูมิแพ้ลุกเงยอย่าลุกเร็ววิงเวียนศีรษะเนาะหน้ามืดตาลายนะคะหรือว่าช่วงนี้เสียงนะคะ หูเนี่ยระวังจะมีเสียงสะท้อนในหูนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเสียงด้วยนะคะถ้าเรื่องของสุขภาพนะแต่ถือว่าดวงดีนะคะ อ่าใดๆนะคะทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงเพื่อเสริมพลังให้ เฮงให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นถือว่าเป็นเจ็ดวันที่ดีมากๆแต่วันที่ไม่ควรใจร้อนในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความคิดเห็นนะคะก็คือวันที่หกจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจในสายงานนะคะมีคู่แข่งมีคนขัดแข้งขัดขาหรือว่าความคิดเห็นมันขัดแย้งกันแต่นอกนั้นถือว่าราบรื่นทั้งเจ็ดวันเลยขอให้คุณมีโชคมีลาภนะคะหยิบจับอะไรก็มีโชคนะคะเลขหน้าไพ่นะคะหนึ่งเจ็ดสาม อ่ะขอให้ได้โชคก้อนใหญ่นะจ๊ะ แปดอ่ะหนึ่งเจ็ดสามแปดแถมให้อีกตัวนะคะแต่มองแล้วว่าคนวันอาทิตย์มีโชคแน่นอนนะจ๊ะ